สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกจะได้ เอฟ ซี ครับเอาเป็นว่านิทานเนาะนิทานคลิปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ นามทุกนามนี้ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังเนาะท่านใดก็เข้ามาคอมเมนต์ระวังด้วยนะครับเอาเป็นว่าเป็นเพียงแค่นิทานเนาะทุกท่าน เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับให้เราตั้งข้อสังเกตนะครับในการสร้างบ้านของผู้หญิงที่ชื่อ นามสมมติชื่อสำลีให้ดีๆ เรื่องนี้เราเคยขยี้ไปแล้วก็หลายๆช่องเคยขยี้ไปแล้ว ตอนนี้ครับพวกเราอย่าลืมเรื่องนี้ครับนางพยายามที่ จะไลฟ์สด ขายของเพื่อเรียกยอดคนซื้อ ซึ่งก่อนหน้านี้คนซื้อเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว เอฟ ซี ครับเรามาตั้งข้อสังเกตเรื่องบ้านกันนะครับตอนนี้นะครับบ้านเนี่ยหยุดหยุดชะงักในการสร้าง หยุดชะงักในการสร้างเพราะอะไรครับเพราะที่จะดึง ความสงสาร ดึงเงินในกระเป๋าของ เอฟ ซี นะครับทำไปหยุดไปทำไปหยุดไปเพื่ออะไรที่ครับเพื่อ ให้ตัวเองเนี่ยนะครับดูน่าสงสาร นะครับให้ตัวเองดูน่าสงสารนะครับ ตอนนี้นะครับถามว่ามันมีตังสร้างไหมมันมีตังสร้าง แต่มันก็ต้องสร้างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้สังคม ดู ความน่าสงสารของนางก็จะได้ซื้อของเข้ามาเยอะๆ และตอนนี้นะครับที่น่าน่าแปลกใจคือนางออกมานั่งไลฟ์สดไม่มีการ พูดหรือไม่มีการที่จะไปแซะ แซะใครเลยเพราะอะไรเพราะนาง นางพยายามทำตัวให้อ่า เอฟ ซี สงสารนางเรื่องนี้เราเราพูดกันกันกันบ่อยแล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ตามเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ไอ้ช่างวอลในทานเรื่องนี้นะครับที่ไม่ไปยอมไม่ยอมไปสร้างบ้านเพราะว่าอ่าสำลีสั่งไว้ว่าให้ให้ค่อยๆสร้างนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่าไปสร้างไวสร้างไวเดี๋ยวลูกค้าไม่มาซื้อของเนี่ยลูกค้าจะมองว่าเรารวย ก็เลยต้องสร้างไปขายของไปสร้างไปขายของไปเพื่อดึง ดึงเงินในกระเป๋าของ เอฟ ซี กลุ่มพลังรักทรัพย์ แค่นี้ครับเราก็มองออกครับเห็นไหมครับสร้างไปหยุดไปช่วงนี้ เนี่ยเวลาผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะคอยดูนะเดี๋ยวมันก็สั่งให้ ไอ้ช่างวอเข้าเข้างานแต่ถ้าเราไม่พูดอ่ะถ้าเราไม่จับจุดเรานิ่งๆไปเนี่ยนางก็จะตีเนียนในการที่อ่า อ่า ตีเนียนตรงที่อ่าไม่ไม่เข้าไปทำงานให้ช่างให้ช่างไม่เข้าไปทำงาน แล้วก็จะไลฟ์สดขายของดึงเงินไปเรื่อยดึงเงินไปเรื่อยนะครับนะ ผมถาม เอฟ ซี ว่า ผมถาม เอฟ ซี ไอ้กลุ่มพลังรักทรัพย์ว่า พวกมึงเนี่ย จะโง่กันอีกนานแค่ไหน ผมถามจะเลิกโง่กี่โมงจะเลิกกินหญ้ากี่โมง นะครับตอนนี้ดึงเชงครับดึงเชงดึงเวลาไม่สร้างวงไม่สร้างบ้านเพื่อที่จะให้ดูว่าหมดเงินแล้วไม่สร้าง ตั้งที่นางถามว่านางมีเงินไหมนางมีนางมีแต่นางก็อยากจะดึงเงิน เอฟ ซี ในกระเป๋า เอฟ ซี นะครับนะ ดึงเงินในกระเป๋า เอฟ ซี มามา มาสร้าง นะครับ อีนี่มันฉลาดครับอีนี่มันหัวหมอ นะครับ มันหัวหมอ นะครับ และตอนนี้นะครับนะ อย่างที่ผมบอกไปว่า อ่าสถานการณ์ของนางเนี่ยค่อนข้างที่จะย่ำแย่ นะครับ ไปทางไหนก็โดนกระหน่ำ ไปทางไหนก็โดนกระหน่ำ นะครับ จนจนจนนางเนี่ยตอนเนี้ยไปไม่เป็นแล้วก็เลยก็เลย ก็เลยหยุดฟาด แต่ก็ยังมีแซะบ้างปะปนกันไปเล็กๆน้อยๆขำๆเพื่อเรียกยอดยอดคนดูเพื่อเรียกคนมาซื้อผ้า แบบนี้เรียกว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอด อีนางนี่มันฉลาดทุกท่านผมบอกเลยว่าอีนางนี่อีนาง อีนางนิทานเรื่องนี้อีสำลีเนี่ยมันฉลาดมากเลย มันมีเงื่อนงำนะครับในการสร้างบ้านหลังนี้มันมีเงื่อนงำเยอะแยะนะครับสังเกตดูดีๆเถอะ นะครับใครที่โง่หลงเป็นเหยื่อก็ตามนั้นนะตอนนี้ก็รออีสาวผมแดงได้ข่าวว่าอีสาวผมแดงจะเข้าพื้นที่นะ อีสาวผมแดงจะกลับจากญี่ปุ่นนะครับก็เราคงจะรอเงินจากอีสาวผมแดงอ่ะใครที่สงสารก็เป็นเหยื่อแหละ ใครที่สงสารก็อ๋อเดี๋ยวฉันโอนช่วยช่วยหน้าต่างนะฉันโอนช่วยอ่าฝ้านะฉันโอนช่วยประตูนะคือคือมันจะเป็นแบบนี้ เอฟ ซี ครับนะใครที่หลงสงสารนางก็จะเป็นเหยื่อให้นาง สุดท้ายมีปัญหากันมันก็ออกมาด่าผู้ใหญ่ใจดี มันเป็นอย่างนี้ประจำ ไอ้คนที่ช่วยก็ยังโง่ดักดานที่จะช่วยเหลือนะครับนะ นะครับดูดิครับ ดูดิ ของลุงช่างเสร็จไปนานแล้ว ดูของนางยังไม่เสร็จเลยไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูข้อแตกต่างดิครับเห็นไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นเราดูกันแค่นี้ นะเราดูกันแค่นี้ ถ้ามันสร้างจริงมันเสร็จไปนานแล้วแต่ที่มันทำช้าเพราะอะไรเพราะมันดึงเงิน เอฟ ซี นะครับมันดึงเงินจากกระเป๋า เอฟ ซี เพราะฉะนั้น ก็ ก็แล้วแต่นะไอ้พวกที่ไปหลงเชื่อน้ำลายของอีสำลีก็แล้วแต่นะ เห็นไหมครับดึงเชงสร้าง นะให้ช่างทำงานวันสองวันหยุดไปหนึ่งอาทิตย์ วันสองวันหยุดไปหนึ่งอาทิตย์เห็นไหมครับ ทำตัวน่าสงสารทำตัวไม่มีเงินทำตัวมานั่งขายของแล้วของไม่ใช่ว่าจะขายดีนะแม่งใครจะสั่งทุกวันเสื้อผ้ามึง ต้องไหมครับ อืม ใครจะมาสั่งทุกวันเพราะตอนนี้ของมันขายไม่ได้เพราะอะไร เอฟ ซี เอฟ ซี เขาถอยหมดแล้ว เขาถอยหมดแล้วนางก็เลยต้องมานั่งไลฟ์สองชั่วโมงสามชั่วโมงขายของ คือตอนเนี้ย เอฟ ซี อ่ะเขารู้ทันตาสว่างหมดแล้วนะครับ นะครับพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้ให้มึงมาสร้างภาพว่ามึงโดนรังแกให้มึงมาสร้างภาพว่ามึงโดนลุมให้มึงมาสร้างภาพ ภาพเหล่านั้นมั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 นช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกเพราะ ก่อนหน้าที่มึงจะมาสร้างภาพนะตอนนี้เขาเห็นพฤติกรรมนิสัยสันดานของมึงหมดแล้ว ดื่มนะครับ ซื้อที่ป่าสงวน ด่าผู้ใหญ่ใจดี ด่าพ่อด่าแม่ด่าน้องด่าพี่เห็นหรือยังครับ นี่ครับคือสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เอฟ ซี ของมันเตือนมันแต่มันก็ไม่เคยฟัง เห็นไหมครับมันก็เลย ภาพเหล่านั้นมันเลยหลุดออกมา เวลาภาพเหล่านั้นหลุดออกมาปุ๊บเนี่ย เอฟ ซี เขาก็เห็นเขาก็ถอย นะครับถอย นะครับ นะและตอนนี้นะครับนะนางเนี่ยนะครับแผนของนางเนี่ยก็คือจะเรียกเงินในกระเป๋าของ เอฟ ซี พลังรักทรัพย์เพราะว่าบ้านเนี่ยมันต้องค่อยๆสร้างไปเพื่อดึงเงินถามว่ามันสร้างเสร็จหรือได้มันสร้างได้ไหมมันสร้างได้มันมีเงิน ทีนี้มันมีเงินนะ เอฟ ซี ครับก่อนหน้านี้มันโกยไปเยอะ นะมันมีเงินนะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้งดูทรงแล้วไม่หมดหรอกมันมีแต่มันทำแกล้งจนอ่ะคนแม่งมีแต่แกล้งจนอ่ะเขาเข้าใจ feel ป่ะ เออ นะครับคนไม่มีแต่แกล้งจน นะจนไม่จริงหรอกครับอีนี่นะครับนะ มันเป็นการตลาดของอีนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกผมบอกผมถึงบอกว่าการสร้างบ้านเนี่ย มันมีเงื่อนงำที่จะหลอกลวงเงิน เอฟ ซี ในทางเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ทุกคนก็จับจุดได้หมดทุกคนก็ออกมาฟาดหมด นะครับยิ่งเมื่อคืนนี้โหอาจารย์เอ็มซิกอาจารย์ทานพูดนี่โหสุดสุดเหวี่ยงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงให้ เอฟ ซี ดูมันครับ นะไม่รู้ว่าวันนี้นางจะปี๊ดแตกหรือเปล่าผมผมจะรอดูว่าอีผู้หญิงคนนี้มันจะเก็บทรงได้นานแค่ไหน นะครับจะเก็บทรงได้นานแค่ไหนผมจะรอดูนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันเก็บทรงได้ไม่นานหรอก ขนาดเจ้าที่ห้ามมันมันยังไม่ฟังเจ้าที่เลยก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะรอติดตามชมว่าผู้หญิงคนนี้จะหากินบนเส้นทางนี้ได้อีกนานแค่ไหน และจะเอาบ้านเนี่ยมาอ้างทำกินนานแค่ไหนเอาบ้านมาทำคอนเทนต์หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้อีกนานแค่ไหนเรามาเราติดตามชมตอนนี้ก็รู้สึกแย่แล้วไม่มีใครช่วยแล้วครับนะโอเคครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับนะ